ช่วงนี้นะคะมาพักบรรยากาศดูความป่วนของลิงเขาตังกวนกันบ้างนะคะ
ครับ
ลิงเขาตังกวนป่วนนะคะตลาดเกษตรกรสงขลาค่ะชิงกล้วยน้ำว้าสุกไปกินนะคะเจอพ่อค้าทำหนังสติ๊กทำท่าจะยิงหลอกค่ะจนลิงนั้นต้องเผ่นหนีค่ะ ที่ตลาดเกษตรกรจังหวัดสงขลานะคะข้างสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลาเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งตั้งอยู่บริเวณใกล้กับบันไดพญานาคทางขึ้นเขาตังกวนนะคะซึ่งทุกวันอังคารนั้นก็จะมีการเปิดตลาดเกษตรกรให้ประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยโดยมีทั้งพืชผักผลไม้สดๆนะคะจากสวนมาวางจำหน่ายโดยตรงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางได้รับความสนใจจากประชาชนเหมือนเช่นเคยที่แวะเวียนมาซื้อทั้งพืชผักและผลไม้กันสดๆขณะที่ฝูงลิงเขาตังกวนนะคะทั้งพ่อแม่ลูกค่ะก็ลงมาหาอาหารกินโดยมีพ่อค้านะคะนำกล้วยน้ำว้าทั้งกล้วยดิบและกล้วยสุกมาวางขายนอกเต็นท์นะคะเนื่องจากว่าสะดวกในการให้ลูกค้าได้มีการเลือกซื้อกล้วยที่วางอยู่บนแผงขายเมื่อลิงเห็นกล้วยนะคะก็จะลงมาชิงกล้วยที่ขายพ่อค้าก็ได้ทำหนังสติ๊กเป็นอาวุธไว้หลอกลิงนะคะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ลิงลงมาหยิบกล้วยไปกินโดยทำปางหนังสติ๊กแต่ก็ไม่ได้ใส่กระสุนนะคะเพียงแต่ทำท่าว่าจะยิงหลอกๆเพื่อให้ลิงเนี่ยกลัวเท่านั้นเมื่อลิงเห็นพ่อค้าทำท่ายิงหนังสติ๊กนะคะลิงก็ต้องเพ่นหนีเลยค่ะขึ้นกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็เสาไฟฟ้านะคะแล้วก็เดินตามสายไฟหนีไปยังอีกฝั่งตรงข้ามไปกันหมดทั้งฝูงเลยค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม <chuckles> ครับ จากการเปิดเผยของพ่อค้าแม่ค้าที่ขายกล้วยน้ำว้าเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยเจอลิงบ่อยมากนะครับแล้วก็กล้วยเป็นสิ่งที่ลิงชอบมากๆด้วยอย่างไรก็ตามครับบางครั้งพ่อค้าแม่ค้าเองก็ต้องให้ลิงกินเหมือนกันเพราะมันก็มีชีวิตเหมือนคนนี่แหละพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ชอบทำบุญกับสัตว์โดยช่วงที่ตลาดเลิกแล้วของที่เหลืออยู่ก็จะให้ลิงกินทั้งหมดนั่นเองนะครับ
ค่ะ